อุ้ยไหน เขียนว่าอะไรลูกเสื้อ อะไร daddy อ่านสิ
It's my half birthday.
นี่ ว้าย เฮ้ย มีเด็กลอยมา ช้าๆว้าย เฮ้ย ฮัลโหลน้องนาตาชาเล่นหมอนมันมากเลยเหรอคะ เล่นหมอนมันเลยใช่ไหมคะเอ้ย Happy birthday หกเดือนนะคะหนูน้อยหกเดือนแล้ว หกเดือนแล้วนะเอ้ย ดีน้องยิ้มหวานน้องยิ้มหวานของแม่แม่ หกเดือนแล้วก็อยู่ท่านี้ประจำไหนอุ้ย
นี่ต่อ ขึ้นหน่อยหนึ่งสอง โอ้โหแต่ดีเล่นฟิตเนสเหรอคะหนึ่งสอง ฟิตเนสอะ
เด็ก หกเดือน ฟันใกล้ขึ้นแล้วใช่ไหมคะหนูเล่นเองเลยเหรอคะไหนหนูกดโชว์แม่แม่สิคะ เก่งมากกดกึบกึบ ไหนอู้ เก่งมากๆโอ้โห กดเองแล้ว เก่งมากเลยค่ะ เบบีกำลังเช็ดหน้าเช็ดตากำลังจะแปลงโฉมนะคะเพราะว่ากำลังจะอาบน้ำค่ะ <laughs> รู้ตัวไหมคะว่าจะได้อาบน้ำหนูรู้ตัวไหมคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทุกวันทุกวันนาตาชาก็ต้องทำความสะอาดลิ้นและเหงือกนะคะถึงแม้ว่าฟันจะยังไม่มาอ่า หนูน้อย อุ้ย อุ้ยโอ้ย ฮัชชิวพร้อมอาบน้ำแล้วค่ะตอนนี้ตัวหนูยาวเกินมาอย่างนี้เลยนะคะ ต้องระวังหนูตกมากๆเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เอ้ยชอบเล่นน้ำเหรอคะอุ้ย ปะแปะปะแปะป๋อมแปมเลยใช่ไหมคะ <laughs> มอง อุ้ยและนี่ก็คือทรง signature ของหนูเวลาอาบน้ำนะคะ หัวฟูเลยค่ะ <laughs> ชอบมากเวลาลงน้ำนะคะ อุ้ย หนูชอบค่ะ <laughs> หนูสระผมนะ ค่ะ อืม ใช่เลยค่ะ น้องนาตาชาอาบน้ำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ อุ้ยพร้อมหม่ำแล้วด้วยค่ะ <laughs> พร้อมหม่ำหม่ำเหรอคะ <laughs> ค่ะ โอ้ยพร้อมหม่ำมากค่ะ น้องนาตาชาเพิ่งดื่มนมแม่แม่เสร็จนะคะ แล้วหนูก็พักนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องนาตาชาจะได้ไปกินอาหารเสริมเพิ่มเติมเป็นข้าวตุ๋นค่ะ นาตาชา อุ้ย อ้าวโดนขโมยหอม นี่นะคะ อ้าวโห หอมนานมาก ว้าย น้องนาตาชา ฮัลโหล น้องนาตาชาใส่ชุดนี้นะคะ วันที่กลับมาจากโรงพยาบาลเลย มานอนเตียงนี้นะคะ วันนี้นาตาชา หก เดือนก็ยังใส่ได้อยู่ในชุดเดิม เพราะว่าตอนนั้นหนูใส่แล้วหลวมมากเลยค่ะ
น่ารักมากค่ะ
เอามาให้ใส่อีกทีวันเกิดหนูตอนหกเดือนนะลูก
แอบพลิกไปไหนแล้วลูกจะพลิกไปไหนลูกจะคว่ำมันเหรอ
<laughs> ตอนนู้นนอนนิ่งมากค่ะ ตอนนี้ซุกซนเลยค่ะ <laughs> อุ้ย เฮ้ย มีเด็กลอยมา
พี่จ้า
ช้าๆว้าย
พี่จ้าเอ้ย
เอ้ย
นุ้ยอยู่นี่ค่ะหลบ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 
ไหนไหนไหน
ไม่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 
อุ้ย อันนี้เป็นข้าวตุ๋นซุปกระดูกหมูของนาตาชานะคะ เป็นกระดูกหมูปลอดสารคุโรบุตะค่ะ แต่น้องยังไม่ได้ทานเนื้อนะคะ จะทานแค่ข้าวก่อน นาตาชานั่งเตรียมพร้อมนะคะ รู้ตัวหรือยังว่าจะได้ทำอะไรคะ หนูจะได้หม่ำข้าวเป็นวันที่สองค่ะ ก่อนหน้านี้ทานกล้วยไปแล้วสามวันนะคะ วันนี้จะได้ลองหม่ำข้าว ยังตื่นเต้นตื่นเต้น อุ๊ยอุ๊ย มาค่ะ หลังจากทานนมไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เสริมนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวตุ๋น น้ำซุปกระดูกหมูคุโรบุตะค่ะ
โอ้โหเด็กหกเดือนถึงกับงงเนี่ย
เอาไหมคะ
ไม่คุ้นไม่คุ้น อันนี้เพิ่งกินเป็นมื้อที่เท่าไหร่คะ ถ้าเป็นอันนี้
มื้อที่สองค่ะ แต่หนูอาจจะอิ่มนมแล้ว แต่หนูก็เอานะคะ ดูสิคะ
มือมาแล้วนี่
อือหือ อุ้ยกักกักกัก
อุ้ย แม่หนูอยากกินของหวานค่ะ สงสัย นี่มันของคาวนี่คะ นี่มันเป็นเวลาของหวานของหนู
อะอะแต่จะเอา แต่จะเอา แต่จะเอานะคะ โอ้ เอาไหมคะ ไม่เอา ของหนูนะคะ ข้าวตุ๋นกระดูกหมู อุ้ย กระดูกหมูดำคุโรบุตะกับข้าวตุ๋นกันนะคะ ทำซุปค่ะ เป็นไงคะ อืม yummy yummy เอ้ย yummy yummy ดูจากหน้าตาจะไม่ชอบเท่ากล้วยใช่ไหมคะ แต่หนูต้องลองหลายๆอย่างนะคะ อืม เฮ้ย เฮ้ย ว้าย <laughs> ชัดเจน ชัดเจนว่าหนูไม่ชอบเท่ากล้วยค่ะ ตอนกล้วยนะ โอ้โห แทบจะหยุดไม่ได้เลย เออ หนูก็กินนะเนี่ย เก่งจังเลย โอ้โห โอ้โห ใจเย็นนะคะ น้องนาตาชาทางนี้ลูกโต๊ะไม่เอาค่ะ อืม โอ้โห นี่แหละค่ะ มื้อหกเดือนของนาตาชานะคะ สุดท้ายนาตาชาก็ชอบกินใหญ่เลย เก่งมากค่ะ เด็กนอนกลางวันตื่นแล้วคะ ตื่นแล้วค่ะ ใครพร้อมถ่ายรูปกับแม่แม่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ใครพร้อมตัดเค้กกับแม่แม่ไหม เออ
นอนยิ้มอยู่คนเดียวค่ะ
จริงเหรอคะ
หนูนอนยิ้มอยู่น่ารัก จะให้อุ้มหรือยังคะ ให้อุ้มเลยไหมคะ
อุ้
อืม
ยไหน เขียนว่าอะไรลูกเสื้อ อะไร daddy อ่านสิ
It's my half birthday.
นี่ใช่ค่ะ
คือ
วันนี้เล
หนูหกเดือน
ย หกเดือนนี่แหละ
แต่หนูง่วงแล้วอ่ะง่วงแล้วใช่ไหม
นี่แหละ หนูงอแงเป็นแบบนี้แหละค่ะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
อืม
นี่คือการงอแงของนาตาชา
อืม
โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปนอนกันนะคะ
อืมโอเคได้ค่ะ จะนอนใช่ไหม โอ้ยเล่นดาริโอ
นี่ หนูก็เพิ่งตื่นมาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ
อื
แต่ว่าหนูง่วงแล้วค่ะ
มง่วงเหรอคะ
นาตาชาโหมดอ้อน daddy นะคะ
อื
ง่วงแล้ว ง่วงแล้วก็อ้อน daddy น้องนาตาชา
มอ้อนหรือง่วงคะ
แม่จับเข้าเก้าอี้หัดนั่งนะคะ เขาก็จะยืดตัว อันนี้ต้องมาติดไว้เพราะตรงนี้เนี่ย หนูกัดหมดเลยค่ะ นี่นี่นี่จะตกเก้าอี้แล้วลูก นั่น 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 ไม่ได้แล้วเนี่ย เอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ เด็กหกเดือน นี่ค่ะ หนูน้อยนาตาชา อิ่มนมแล้วก็อารมณ์ดีแล้วค่ะ อุ้ย ไม่ง่วงนอนแล้วค่ะ <laughs> Happy birthday นะคะ Happy birthday นะคะ Happy birthday
ก็เป็นวันที่เบบีนาตาชาเนี่ยครบรอบ หก เดือนแล้ว halfway around the sun ไง
นี่ค่ะ เลยจัดเค้กให้สักหน่อย ครึ่งปีแล้วนะคะ เบบีครึ่งปีแล้
นี่ไง
ว ไหนพ่อพ่ออวยพรสิพ่อพ่ออวยพรเบบีสิ
โอ้หนูครึ่งปีแล้วโอ้ แต่ดีขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ แค่นั้นเลย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเรื่องเป็นเด็กดีหนูเป็นเด็กดีมากๆอยู่แล้ว
ขอให้นาตาชามีความสุขมากๆ แข็งแรงแข็งแรง
โอ้โหกินกิน
เลี้ยงง่ายๆ กินเก่งๆ นอนเก่งๆเป็นเด็ก
กินมือแม่แม่ก็เก่ง
happy ยิ้มเก่งแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ รักหนูนะลูก
อุ้ยหิวเหรอคะ หิวเหรอคะคนสวย
วันนี้วันเกิดหกเดือนค่ะ ตอนนี้หนูเริ่มง่วงแล้วนะคะ จริงๆแล้วหนูเป็นเด็กที่น่ารักมาก ใช่ไหมคะ เลี้ยงง่าย ยิ้มเก่งนะคะ แล้วก็พัฒนาการตามวัยได้ดีมากๆ ตอนนี้หนูก็สนใจมองอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วนะคะ
สิ่งที่หนูเอ่อเป็นหนักมากจริงๆก็คือเรื่องนักยิ้ม
ใช่ ปกติแล้วหนูจะยิ้มตลอด แต่ตอนเนี้ย
แต่วันนี้น่าจะง่วง
ง่วงค่ะหนูยิ้มไม่ออกเท่าไหร่นะคะ
ครับ ใช่ไหมลูกปกติหนูจะยิ้มไม่หยุดเลย แต่วันนี้หนูดูง่วงผิดปกตินะคะ อาจจะเพราะว่ามันดูแบบครึ้มๆหรือเปล่าลูกเกี่ยวไหมคะ วันนี้หนูเลยไม่ค่อยยิ้ม หรือว่าหนูไม่อยากแก่ขึ้นหรือเปล่า
หนูบอกหนูอยากไปถึงหนึ่งขวบเร็วๆค่ะ ครึ่งขวบนี่ทำไมมันช้าจังคะใช่ไหม
อ่า
จริงๆก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูน้องนาตาชานะคะ ที่ติดตามพวกเรานะคะ
ครับ แล้วก็ทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาใน Instagram ทั้งของผมของน้องลีแล้วก็ของนาตาชาเองด้วยนะครับ
ค่ะ ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ นาตาชาจะมาแจกความสดใสอีกเร็วๆนี้นะคะ Love you
อ่า เดี๋ยวคราวหน้าสัญญาว่ามายิ้มแน่นอนนะคะ ใช่ไหมคะ วันนี้เราน้ำลายโชว์ไปก่อน
บายบาย หมดวันแล้วนะคะ หนูอาบน้ำแล้ว แล้วเดี๋ยวหนูก็จะไปหม่ำนมนอนแล้วนะคะ เอ้ย ยังอยู่ในวันหกเดือนของหนูนะคะ วันเกิดหนูนะคะ หนูก็กินนมแม่แล้วหนูก็พักแบบนี้ค่ะ ส่งยิ้ม ลุยต่อนะลูกนะ โอเคไหม อ๋อเล่น น้องนาตาชาจ๋า เล่นใหญ่เลย นี่ค่ะ เบบี้นาตาชาอาบน้ำแล้ว สดใสแล้ว